วัสดีจ้าสนามาราปาลี ราชินีแห่งท้องทุ่งนา อยู่กับฉันมีแต่ความเฮฮาอยู่ด้วยกันไหมจ้า กับปมาลากากี ฉันสวยแล้วก็รวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดมีบีบีมีตุ๊กตาบราย แต่สุดท้ายแต่สุดท้าย ฉันมีอะไรจะบอก เหลือเท่านี้พี่น้อง เหลือเงินสองพันสามกว่าบาท ถือเลขเจ็ดสิบบาทโธ่ โพดโพบักโมบักแตง คันบ่เสียเลขลาวมามาเหยาวเลขลาวต่อมันก็เลยเหลือสองพันกว่าบาท เพราะว่าบ่ถือเลขลาว น้ำจ้าน้ำเจ็ดศูนย์ โอ้ เลขรถนี่แหละ ถ้าออกเจ็ดสามเลขลาวก็ได้ อืม เลขออกงามเด้อเก้าศูนย์เนาะ แม่แม่นออกเจ็ดศูนย์น่ะ สิเต้ยใส่คักๆจ้า ถือแปดหนึ่ง แม่หนึ่งถือเก้าบาท บวกลบคูณหารเบิดพอดีพอมาเสียเลขลาว ซื้อเส้นนะจ้าโทรไปซื้อเส้น ถือเก้าบาทนะบ่เหลือจักบาท ถือกับหมูอยู่ในบ้านนี่ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทมาเสียเลขลาวอีกห้าสิบบาทคือได้สี่พัน หรือสองพันกว่าบาท วันโทรถามคุณแม่แม่จะได้เลขตัวไหน นางว่ากูไม่ได้พันไปถามความฝันของนาง เลือกข้างหลัง เสียหยาเสียหยาเจ้าค่ะ ก็สบายดีจ้ะคุณแม่นี่พักอันนางพี่น้อง พักขึ้นใส่นางจ้ะ อิหยัง
สบายดี
อิหยังก็ แป๊บถึก สิบบาทมาแป๊บถึกเลขสิบบาทเป็ด นางก็ซื้อเป็ดนึงละซื้อบริการดอกจะได้เลขมาใช้ชื่อมั่วไป อืมบริฟันบริฝนดักจ้า ซื้อเก้าแปดหนึ่ง ดีแต่ยังเหลือ
ครับหยา
นางย่างมาหาคุณแม่ทำไมคะ
งัวน้อย ไปให้งัวน้อยเอ้ย
อันพระคุณแม่นับพระนาเกินก็เอาแม่ไปซื้อหมาก เฮาถึกเลขอันนี้เงินถึกเลขเฮา
อ้าวเนี่ยถึกเละก็
ก็ถึกเลข เจ็ดสิบบาท แม่นึงพอเจ็ดสิบบาทแม่แม่อยู่ตรงมีคำอยู่ในบ้านหมู่น่ะถือกันมันเศร้าบาทบวกลบคูณหารนะบ่เหลือ
อืม
เพราะว่า มาเสียเลขลาวโอ้แม่นแม่นบ่มาซื้อเลขลาวก็เหลือดู
ถึกเลขไทยบ่
ถือเลขไทย
โอ
เลขลาวโอ้ยเฮานำเลขรถนี่นะ
้
ทะเบียนรถเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่ ซื้อนัก
บ่ออกบ่
โอ้ ซื้อหุ้นสองสามร้อยประตูอื่นบัดซื้อสามบาทห้าสิบบาท
อืม
บวกลบคูณหารใกล้แล้วมันยังเหลือนะจ๊ะ
รับหญ้าให้งัวน้อยเอ้ย
หาเสียหญ้าสวนจ้ะ โอ้ยเฮาว่าสิก้นอัน ก้นมันแก้วนี่มันเป็นหัวแล้วได้เนาะ
อืม
นี่แต่หึงเลยจะมันโอ้ยมันแมงแล้วล่ะ นางปลูกเป็นคุ้มเป็นคุ้มนี่นะพี่น้อง ปลูกมันจะเป็นคุ้ม หาเลาะไปเลาะมาระวังเงินเหี่ยเด้อหาเด้อ เสียหญ้าพอเงินเหี่ยนะฮะ บนว่าเจ็บกระดูกกระเดี่ยวพอมาเสียหญ้าอยู่
อยากไปมันอยากเฮ็ดนี่แหละโอ้ย โอ้โห
จะเสียมันหยัง มันบ่มีเครื่องปลูกหันก็สิเสีย จะเกียยังได้แม่โอ้ยเมื่อยจู้เด้
จับให้งัวน้อย
ไปแล้วเขาก็ไถถมไถกบมันก็ตายไปละ ที่ลงไห้ลงนายังจะมาเสียอยู่ ไปหาหน่อไม้มาแกงกัน แม่ปากกระแยงน้อยนะให้หน้าน่ะหลายหลาย
นาใคร
โอ้ยรุดเอาไปขายเก็บไปขายเทื่อแล้ว
เฉพาะเห็นมันเอาให้เอาให้ มืออูหน่อไม้ มันไปเอาใช้เหรอ
ปากกระแยง มันยาวขอสองขอมือละพอแห้ง
มันอันมีน้ำเนาะ ฉันบ่ได้มีได้
สิไปหาหน่อไม้มาแกงใส่
อ่าไม่ใช่
ออกก่อนเจ้าค่ะ ไปหาหน่อไม้มาแกง หาหน่อไม้มาแกงเที่ยงจ้า ฉันมามาแกงเที่ยงอยู่นี่อยู่เที่ยงนี่จ้ะนี่ เชียงหน่อยพญายเลินนี่นะคะ ได้บ่อยนะ เที่ยงยาย ซ้ำว่าเฮือนแหละพี่น้องเพราะว่าเขาจะออกมานอนอยู่ให้อยู่นานะจ้ามาเอาหน่อไม้จ้า ฉันหน่อไม้ไปแกง สมชื่อว่าส้มซ้ำแตดซ้ำแตดอะไรนั่นแหละนะ
นะเติงแล้วนะ
นะ
นะ นะออกลายอยู่มันนะ
เออออกลายมันสุ่มมันคือบ่ขึ้นโคนโอย
บ่ได้คูณกินมันแหละมันบ่ได้ขึ้นโคน
เนาะคะแนนคูณแห้งก็ขึ้นโคน อันนี้เฮือนน่ะอีแม่สมขึ้นไปก็คูณขึ้นไปคูณขึ้นไป
บ่ได้คูณอันนี้นะ นี่นอกส่งหันนะเขาตัดนะสามสี่นอก
ออกลายหน่อเลย ปลูกลายก่อนี่โอ้ยสันสิขาดด้วยนะเฮ้ย
ผูกน้ำก็ได้สิผูกน้ำคอก
บัดยามนาก็บ่ได้กินเนาะมันก็รับทราบอยู่
ยามหน้าก็จะได้
โอ้ย หน่อมันหลายๆพี่น้อง เบิ่งนี่นี่ อิหยังจะว่าเงาเดียวออกสามหน่อสี่หน่อห้าหน่อ ผู้ ผู้ กระทมไว้มันยาวกระโตเอามันยาว
ก็จังว่าแล้วมันบ่ยาว
นี่ตัวใหญ่มันนี่
นี่นะมันแน่นี่นะนอนมา
นี่เอาจุดออกกระโทษว่ามันออกเลยพี่น้องเอ้ยนี่
มันบ่ยาวนะมันก็อันนั้นแล้ว
ซุ่ม
เห็นบ่น่ะน่ะ
ผู้หน่อมันนะสากอยู่ ยาย ยามเจ้าฮักแนงเจ้าต้องฮักเอามีดตัดจำชี้จำจำ แล้วมันจะแตก
ก็มีนั่นแหละตัดอันจ้าอันนี้ ตะกี้มันออกแนงแล้วมันออกนอนแล้วมันบ่ออกแนงบัดนี้ มันบ่ออกบัดนี้มันมีนอนแล้วมันบ่ออกแนง
อืม
นี่นอนแล้วบอกแนงเนาะ เจ้าไม่แท้ให้ให้เขาขึ้นไปลิงานลิงานนะออกรับทราบของเขาเจ้าเห็นอยู่ของยายทุ่มน่ะบ่มีใบ
เออเออเออ
เออ <laughs> บ่ได้มีใบ อืม ซ้ำนี่แล้วมันแกงเสพนั่น
อืม แต่เห็นได้มันโบราณ บ่ได้เพิ่นเอาตะเต่านะออกไปบ่แม่น
อืม
อ่ะ
ตา เจ้าบ่ได้คูนดินดีแล้วมันบ่ขึ้นโคนนะเฮือนนี่อีแม่คูนแล้วมันขึ้นโคน
บ่ได้คูณ
สูงโอ้โหอยู่
แล้วเอาบ่
ฮะ ก็เอาแต่วะฉันสิมาเสียที่เอาบ่นางอันนี้เพิ่นว่าเอาบ่
มันบ่แซ่บแกะมื้อนั้นเนาะแหละ ห่วยผู้แซ่บหลายคนกินเนาะ
ซับออกมาแล้วจะอวดจ้ะ
เอออ้วนจ้ะ
จะไปหาอะไรอีกหล่อนจะไปหาอะไรอีก
แน่นอนไม้เด็กเอาจุกจุกเรื่องนี้ ไปมันยาวๆเลยเฮาเอานอนึ่งกะแกะกินกับบ่เบิด
สิมาทราบอันนี้บ่
เอาตัวได้ซะ
อันนั้นเลย <laughs> มาทราบอะไรก็คิดเสียดายอยู่ เฮ้ย พี่อันนี้น้อยพี่ เอาซ้ำพอแกงนะเว้ยเอาไว้มันใหญ่ก่อน อืม
แนงมันก็คือบ่ฮักเอาค่ะฮักนะ
เอามีดมาสอยเอาตี
โอ้ฮักแล้วสิทางอยู่มื้อแรงนี่สิพัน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 ออก
พันอันนี้มัน
อือ สองหน่อก็พอบ่
พอพอ
คันเฮาบ่ฮักแล้วมัน
แกงร้ายกับบริแซบ
เออมื้อหน้าอันถ้าไปให้แม่
ป้าดแหนงมันจะเป็นใบเลยพู
แกงเลย ห้องเขาแม่บักเชิญลงมากินน้ำน่ะมันบ่แซ่บมันหวานขึ้นเกลือกลูก
เขาเพิ่นก็ออกนอนึ่งเพิ่นว่า ให้บักแป๊บไปแล้วเพิ่นว่า พอแล้วเฮ้ย
มาคุยกัน มันบ่ง่ายเด้
เขามาขี่กับกระชับเอารถ เขาจะออกมาอยู่หน้าแล้วพี่น้อง
ออกมาอยู่ให้อยู่หน้าเหรอ
มันสบายเนาะมันบ่ฝุ่นมันบ่อึดอัดบ่แออัด มันก็โล่งใครก็อยากมาอยู่ไฮ่อยู่นา เขาบุญยังไม่นะเขาก็ไปโมบุญโมบิดนี่
แจกเขาอีนัดเด้
แจกเลย
อืม เธอบ่ได้ซองบ่
มีแต่เด็กน้อยปะมีแต่คนนั้นปะ
หาทงมาใส่ได้ไหม ผักกะแยงบ่
เธอฉันมีผักกระแยงน้อยนะคะ เออ
ซื้อมาแต่ปากช่องบ่
บ่ละจ้าในให้หน้านี่แหละ
เออ
เอ้าหน้าสุเต่งผัดมีน้ำตลอด
เออแม่น
เออ
ก็ออกแหละเนาะใหญ่ยาวมันก็แซ่บแต่ว่า
เออ บ่เห็นบ่ยายรุ่นเอาไปขายอยู่วันอาทิตย์ก็ได้
จักแล้วบ่ได้เบื่อตลาดตะลีเด้อ
น่าเก็บไปขาย ไป อย่าเอาถุงมา
บ่ได้สู้แกงได้เลยนะ
บ่ค่อยได้แกงมีเพื่อนมาเอาไปแกงเว้ย
อืม บ่สู้แกง ปักมัน มันดักแกงนะ อันนี้บ่ได้สู้แกง อันช่วงในนั้นบักมันเป็นยังไปตัดอ้อยนี่แต่ว่ามันได้ขึ้นสูงนะ
เอาไปตัดอ้อยบ่เด่น
บ่มันเมื่อบ้านเงียบแล้ว เขามาแล้ว อีกสองสามมื้อกะกูโดกอีเด้เด้งนะ
ใครอยู่มันใหญ่ไว้อยู่ไหน
อืม อากาโหดน้ำมื้อเช้านี่แต่กี้บ่ได้หดเห็นฝนตกแล้วก็บ่ได้หด
รูดขึ้น
ก็ฮักกะฮดมื้อเช้านี้ ถ้าแม่นอันนี้น้ำใดใกล้ๆนะเปิดน้ำใดใส่
ตั้งกิโลบ่บัดนี้
ก็บอกโม่แล้ว
ปฏิขายได้นางปฏิซื้อได้ไดบัดทีนี้ ฮะ
แต่แค่นี้จะไปสั่งกิโลบ่
ว่าขายได้ไดคันมีโลก็สั่งติขายได้ไดเจ้าขายได้ไดแต่ปกติ ต้องมาซื้อดักจักครับปลูกค่ะ อืม
จะสั่งกิโล
เฮ้ยออกจากไรบัดทีนี้ เมื่อยอีหยัง
เอ
เออ
อก็ขายโลด
อืม
ขายโลจะให้เขาได้ก็ให้
เอา พี่นางเพราะว่าอยากให้อะไรก็ให้
ให้เขาได้ก็ให้
เออ ให้เศร้าบาทนั่นแหล้วเฮ้ยเนาะ
เออเช้าบาทก็เอา
เฮาก็บ่ เฮาก็แพงไว้ เงินไว้เลี้ยงเบี้ยผู้ชาย
แพงกับบ่มีเงินมีคำเลยเนาะ
เฮาแพงไว้เงินไว้เลี้ยงเหล่าผู้ชาย
เออ มันผู้ชายมันก็จะหักได้ผู้ชาย
เศร้าบาทก็พอได้บ่
คืออยู่เล็กว่านี่นะ อีปานนะพันคักแท้ มันบ่ซื้อ
พันไว้ยัง พันไว้ยัง
เอาเลขปลาขาวก็ออกปลาขาวอันนี้แปดหนึ่ง
เลขรถนั่นดิศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะ
เลขปลาแกะปลาขาววานนี่มันออกนะ ซื้ออยู่ในใจเธอว่ะแบบมันออกที่ตายเขา
อ่ะพอพอ ขอบใจหลายๆที่มาแกงกิน
ขอบใจหลายๆ
แกงกินชุ่มแซวนั่นชุ่มแซวแมวโพงแมวเป้า
เออ
เฮ้ยถึกเลขมา
ถืออยู่ในใจ
พันบ่ซื้อ
พัน
ปราบ ถึกเลขอยู่ในใจก็เป็น
แกงผักขะแยงนะเท่าจะปรุงแล้วเขาฝึกใส่แล้วผักขะแยงหน่อยนะแซ่บ
เนาะ
ดอกมังอื้อมังแอะ
บื้อดอกบื้อหมักบวบก็มี
บริโภคไปบอกเนาะ
โอ้ย ติงชื่อเลขรถนะเฮ้ยติงชื่อเลขเลขรถทะเบียนรถเฮือนเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดโอ้ยนำเอาไปแล้วพันออกศูนย์เก้าศูนย์ ดีแต่ซื้อเป็ดหนึ่งนำซื้อเป็ดหนึ่งก็บริกลับซ้ำ
มันขับมันถือเนาะ
หึ
มันขับมันถือ
กระถืออยู่แต่บ่ได้
ถึกเละ
เส้นเอาไว้ สองหน่อสามหน่อ
ไปไปกินแกงน้ำมันป่าปะ
ไผ่ผักขะแยงอ่อนเฮ็ดอะไรลูก
เก็บมาใส่ผักกันยังอ่ะ
อุ้ยได้หน้าเราเราว่า
อยู่หน้าเพิ่นแห่งว่าหลาย
ซื้อนม
เป็นแล้วบ่
เอ้า
ทุจ้าอุ้ยทุจ้า
ทันทีว่ามีผักขะแยง
ผักขะแยงน้อยเราว่าฉันมีผักขะแยงเด้อจ้าก็เดี๋ยวผักขะแยงนาแซงบ่ได้ผักขะแยงนาเราอีก
ไม่ลูก เออ
ไปหาดังไพ่แกงน้ำใหม่ก่อนพี่น้องจ๋าได้น้ำใหม่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปแกงซุปเซลอยู่ เพียงตามมาถึงนี้สลาพาจากกันนะจ๊ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าโดยสวัสดีค่ะ
ถ้าบ่ถือหกโต๊ะก็ถือสามโต๊ะก็โอเคเนาะเจ๊เนาะ
มาตักนะแม่
เจ้าหายไอ้บน
ฮะ
เจ้าหายไอ้บนนำ เป็นแต่ว่า
จอก จะขายจอกได้ค่ะ
ขายขายจอกสิบขายจอกหาจอกสิบเนาะ
ดิฉันเลี้ยงไอติมยายบุญก่อนนะคะนี่ค่ะ
คือสองสองแบบสิบสอง ขนมปังก็สองแบบ แบบแบบสิบแบบเก้านะเจ๊นะ
ทำไมขออันนี้แก้วหนึ่งอ่ะ
นะจ๊ะ เจ๊นะจ๊ะ เจ้าจอกสิบ
อืม